ศิลปะจากธรรมชาติคือแรงบันดาลใจที่อยู่รอบตัวเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเทคนิคการสร้างลวดลายจากใบไม้และดอกไม้ ด้วยวิธี Eco print และการทำผ้ามัดย้อมแบบธรรมชาติ ที่ทั้งปลอดภัย อ่อนโยนต่อสิ่งแวดล้อม และได้ผลงานที่มีเอกลักษณ์เพียงชิ้นเดียวในโลก อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีช่องทางประกอบอาชีพเพิ่มขึ้นอีกช่องทางหนึ่ง ภายใต้โครงการฝึกอบรมเพิ่มความรู้การทำผ้ามัดย้อม และ Eco print จากวัสดุธรรมชาติ ให้กับเยาวชนกลุ่มนีส และประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่ตำบลนาพู่ โดยน้องเยาวชนกลุ่มนีส และคณะทำงานด้านเยาวชนรุ่นที่หนึ่งในพื้นที่ตำบลนาพู่ ที่ได้ผ่านการอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ ด้านการทำผ้า Eco print และการทำผ้ามัดย้อมจากวัสดุธรรมชาติ และได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจหัตถกรรมนิเวศชุมชนตำบลนาพู่ขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางในการผลิตผ้าจากวัสดุธรรมชาติ ร่วมถ่ายทอดเทคนิคขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อม และ Eco print ในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้กลุ่มวิสาหกิจหัตถกรรมนิเวศยังได้รับการรับรองมาตรฐาน ฉลาก Circular Design ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันถึงกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน ประกอบกับพื้นที่ตำบลนาพู่ เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นใบไม้ เปลือกไม้ หรือพืชพันธุ์พื้นถิ่นต่างๆ ที่สามารถนำมาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้ โดยเฉพาะงานสร้างสรรค์อย่างผ้ามัดย้อมและ Eco print เป็นกระบวนการย้อมผ้าด้วยวัสดุธรรมชาติ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และมีเสน่ห์เฉพาะถิ่นที่ไม่เหมือนใคร สามารถนำไปพัฒนาเป็นสินค้าเชิงวัฒนธรรม หรือของที่ระลึกได้อย่างสวยงาม และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเรียนรู้การทำผ้า Eco print และการทำผ้ามัดย้อมแบบง่ายๆ โดยใช้วัสดุใกล้ตัว ทำได้จริงในชุมชนของเรา พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ และวัสดุที่จำเป็นสำหรับการทำผ้า Eco print ซึ่งวัสดุส่วนใหญ่สามารถหาได้ง่ายในท้องถิ่นของเรา ไม่ว่าจะเป็นใบไม้พื้นถิ่น เปลือกไม้ หรือวัสดุธรรมชาติรอบบ้านที่ทุกคนคุ้นเคย อย่างแรกเลยคือ ผ้าที่จะทำ Eco print สำหรับเทคนิคนี้ เราจะต้องใช้ผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าลินิน หรือผ้าไหม เพราะเส้นใยธรรมชาติจะดูดซับสีจากใบไม้ได้ดีและติดทนนาน ต่อไปคือใบไม้และพืชพันธุ์ธรรมชาติ เช่น ใบยูคาลิปตัส ใบมะม่วง ใบฝรั่ง ใบประดู่ หรือใบไม้ที่มีแทนนินสูงๆ ซึ่งจะช่วยให้ลายบนผ้าชัดเจนและสวยงาม ทุกคนสามารถเก็บจากบริเวณบ้าน หรือเลือกใช้ใบไม้ที่หาตามฤดูกาล เรียกได้ว่าเป็นการใช้ทรัพยากรในชุมชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้เรายังต้องเตรียมอุปกรณ์พื้นฐาน เช่น ท่อสำหรับม้วนผ้า เชือกสำหรับมัด ซึ้งสำหรับอบไอน้ำ และสารช่วยยึดติดสี อย่างสารส้ม หรือน้ำสนิม ซึ่งเราจะอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดในขั้นตอนต่อไป เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว เราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำทีละขั้น ตั้งแต่การเตรียมผ้า การวางใบไม้ การม้วนผ้า ไปจนถึงการนึ่ง และเปิดลายที่ออกมาสวยงามแบบธรรมชาติ รับรองว่าทำได้จริง ไม่ยุ่งยาก และสามารถต่อยอดเป็นงานสร้างสรรค์หรืออาชีพได้แน่นอน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมผ้าให้พร้อมรับสี ขั้นตอนแรกเป็นหัวใจสำคัญ เพราะถ้าผ้าไม่สะอาด สีจะไม่ติดหรืออาจติดไม่สม่ำเสมอ เริ่มจากการเตรียมน้ำเปล่า ผสมสารส้มลงไป จากนั้นผสมเบกกิ้งโซดา คนให้ละลาย เทน้ำส้มสายชูตามลงไป คนให้เข้ากันเสร็จ แล้วนำไปต้มให้ร้อน นำผ้าที่เป็นเส้นใยธรรมชาติ เช่น ผ้าฝ้าย หรือผ้าลินิน ไปต้มกับน้ำที่ผสมไว้ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เพื่อกำจัดแป้งและสารเคลือบที่ติดมากับผ้า หลังจากนั้นให้แช่ผ้าทิ้งไว้ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เสร็จแล้วให้นำผ้าขึ้นมาบิดให้หมาด ไม่ต้องแห้งสนิท เพราะผ้าที่หมาดๆจะวางใบไม้ได้ง่าย และช่วยให้สีซึมได้ดีขึ้น จากนั้นให้ผสมน้ำสนิมเหล็ก แล้วนำใบไม้ที่คัดเลือกไว้ไปแช่ เพื่อเพิ่มการติดสี ทำให้ลายของใบไม้คมชัด ไม่หลุดง่ายเมื่อนำไปซัก ต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ทุกคนรอคอย ขั้นตอนที่สอง การเลือกใบไม้และการจัดวางลาย ตรงนี้เป็นช่วงที่ให้ความคิดสร้างสรรค์ได้เต็มที่ เริ่มจากการคัดใบไม้ที่ให้สีดี เช่น ใบยูคาลิปตัส ใบฝรั่ง ใบมะม่วง ใบเพกา หรือใบประดู่ ใบที่ให้ลายชัดจะต้องไม่อ่อนหรือแก่เกินไป และยิ่งมีเส้นใบชัด ลายก็จะยิ่งคมมากขึ้น จากนั้นปูผ้าให้เรียบ แล้วเริ่มวางใบไม้ลงไป อาจวางเป็นแนวๆ เป็นแพทเทิร์นซ้ำๆ หรือวางแบบสุ่ม เพื่อให้เกิดลายธรรมชาติ สไตล์อาร์ตอาร์ต ถ้าต้องการลายคมชัดแบบไม่ฟุ้ง สามารถใช้กระดาษไข หรือผ้าบางๆคั่นเป็นชั้นๆได้ หลังจากจัดวางแล้วเรียบร้อย เราจะเตรียมม้วนผ้าเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่สาม การม้วนผ้าและการมัดให้แน่น ตอนนี้เราจะม้วนผ้ารอบ พี วี ซี ท่อไม้ หรือสายยาง การม้วนจะต้องทำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ผ้าเรียบและแน่นที่สุด เพื่อให้สีและลายออกมาคมชัด เมื่อม้วนเสร็จแล้วก็ใช้เชือกมัดให้แน่นเป็นระยะ ยิ่งมัดแน่นลายใบไม้ก็จะยิ่งชัด ไม่ฟุ้ง ไม่เบลอ และจะได้ลายที่คมกว่าแบบปล่อยหลวมๆ บางคนใช้พลาสติกแรปช่วยพันก่อนมัดเชือกก็เพิ่มความแน่นได้ ขั้นตอนที่สี่ การนึ่งเพื่อให้สีซึมลงเส้นใย ขั้นตอนนี้จะเป็นช่วงที่ใบไม้จะค่อยๆปล่อยสารสีออกมา และซึมลงผ้า ให้เติมน้ำในหม้อซึ้งประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วตั้งไฟให้เดือด จากนั้นวางม้วนผ้าลงไปแล้วปิดฝา นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง และที่สำคัญเมื่อครบเวลาแล้ว ห้ามเปิดฝาทันที ต้องพักม้วนผ้าให้เย็นลงก่อน เพราะถ้าเปิดตอนร้อน ลายอาจเลอะหรือฟุ้งได้ ขั้นตอนที่ห้า เปิดลายและล้างผ้า หลังจากม้วนผ้าเย็นสนิทแล้ว เราจะมาคลายเชือกและเปิดผ้า นี่คือช่วงที่ทุกคนมักจะตื่นเต้นที่สุด เพราะเราจะได้เห็นลายธรรมชาติที่เกิดจากใบไม้จริงๆ การเปิดผ้าต้องเปิดผ้าออกทีละชั้น แล้วดึงใบไม้ออกเบาๆ จะเห็นรอยพิมพ์ สี และลวดลายที่ไม่เหมือนใคร นี่คือเสน่ห์ของ Eco Print ที่ผืนไหนก็ไม่ซ้ำกัน หลังจากนั้นให้นำผ้าไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดจนกว่าน้ำจะใส โดยไม่ต้องใช้น้ำยาซักผ้า เพราะช่วงแรกสีอาจจะยังไม่คงที่ ขั้นตอนที่หก การตากและการดูแลหลังการทำ เมื่อซักผ้าเรียบร้อย ให้ตากผ้าในที่ร่มและลมถ่ายเทดี หลีกเลี่ยงแสงแดดจัด เพราะสีธรรมชาติจะซีดลงเร็ว หลังจากนั้นเมื่อซักในครั้งต่อๆไป แนะนำซักมือเบาๆใน สองถึงสาม ครั้งแรก พอสีเริ่มนิ่งแล้ว ก็สามารถใช้ได้ตามปกติ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดของการทำผ้า Eco Print แบบที่ทุกคนสามารถทำได้จริง ใช้ทรัพยากรในชุมชน และยังสามารถต่อยอดเป็นอาชีพ สินค้า หรืองานฝีมือได้อีกมากมาย ต่อไปเราจะมาดูขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมแบบครบวงจร ทั้งการใช้สีผสมสำเร็จ และสีธรรมชาติ ซึ่งเป็นศิลปะที่ทำได้ง่าย สนุก และลายออกมาสวยไม่ซ้ำกัน ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมผ้า เริ่มจากการเตรียมผ้าฝ้าย ผ้าลินิน ซักให้สะอาดและบิดให้หมาดๆ เพราะผ้าที่หมาดจะดูดสีได้ดีกว่าผ้าแห้ง ขั้นตอนที่สอง การมัดลายผ้า ตัวอย่างมัดลายยอดนิยม ลายวงกลม จับจุดกลาง บิดเป็นวง แล้วมัดด้วยหนังยาง ลายขวาง พับผ้าเป็นชั้นๆ แล้วมัดเป็นช่วง และลายหินอ่อน ขยำผ้าแล้วมัดให้แน่น ยิ่งมัดแน่น ลายจะยิ่งคม ยิ่งมัดหลวม สีจะไหลฟุ้ง ทำให้ลายดูนุ่มๆ ขั้นตอนที่สาม ย้อมด้วยสีผสมสำเร็จ สำหรับสีผสมสำเร็จ มีวิธีขั้นตอนการทำดังนี้ หนึ่ง เตรียมกะละมังเพื่อผสมสีผงกับน้ำตามอัตราที่ระบุ สอง ดีดสีลงบนผ้าที่มัดเรียบร้อย หรือค่อยๆจุ่มผ้าลงในกะละมัง สามารถผสมหลายสีบนผ้าผืนเดียว สาม พักผ้าในถุงพลาสติกประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้สีซึมเข้าผ้า สำหรับการย้อมสีธรรมชาติมีวิธีขั้นตอนดังนี้ เตรียมใบไม้ เปลือกไม้ ดอกไม้ หรือพืชพื้นถิ่น เช่น ใบมะม่วง ใบยูคาลิปตัส ใบประดู่ ดอกอัญชัน แก่นขนุน ต้มกับน้ำประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีจนสีออก กรองเอาน้ำสี แช่ผ้าที่มัดไว้ในน้ำสีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ขั้นตอนที่สี่ แกะลายและล้างผ้า เมื่อพักสีครบเวลาแล้ว หนึ่ง แกะหนังยางออกอย่างระมัดระวัง สอง จะเห็นลายสวยๆที่เกิดจากการมัด สาม ล้างผ้าด้วยน้ำสะอาดจนกว่าน้ำจะใส ให้ซักเบาๆ เพื่อรักษาสีให้นานขึ้น ขั้นตอนที่ห้า การตากและการใช้งาน ตากผ้าในที่ร่มและมีลมผ่าน หลีกเลี่ยงแสงแดดจัด เพราะสีธรรมชาติอาจจะซีดเร็ว เมื่อแห้งแล้วก็พร้อมนำไปเย็บเป็นเสื้อ กระเป๋า ผ้าพันคอ หรือของตกแต่งได้เลย และนี่ก็คือเรื่องราวการสร้างสรรค์ผ้ามัดย้อม และ Eco Print จากใจเยาวชนและชุมชนของเรา ทุกลาย ทุกสี คือความตั้งใจ และความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ซ้ำใคร การทำผ้าไม่ใช่เพียงแค่สร้างงานฝีมือสวยๆ แต่ยังเป็นการสร้างโอกาสให้เราได้เรียนรู้ ทดลอง และค้นพบศักยภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือประชาชน ทุกคนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดเป็นทักษะอาชีพ หรือแรงบันดาลใจให้กับชุมชนอื่นได้